นี่
มีของมาส่งด้วย
เอา ใครเอาของมาส่งอีกแล้ว
แกะดูซิแกะดูซิ
คุณภกามาศช่อลัดดา คุณภกามาศช่อลัดดา อันนี้ก็ คุณภกามาศช่อลัดดา ดูสิ ส่งมาให้พิมพ์วลี แกะเลยลูกแกะเลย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  รองเท้าบูท
โอ้
เพีย จากอิตาลีนะ อันนี้สีแดง
นี
นี่
่
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่จุ๋ม พี่จุ๋มพี่จุ๋มส่งมาให้ค่ะพี่จุ๋มบอกว่าพี่จุ๋มใส่ไม่ได้ พี่จุ๋มเรามาให้น้อง มา
ลองกัน
เอามาลุ้นกัน
อ้าวตื่นเต้น <laughs> ให้ดูหน้าหน่อยสิคะ
จะใส่ได้ไหมนะ ไม่ได้ เสร็จแม่น้ำผึ้ง
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวรอบต่อไปต้องเรียกยายมาละ
<laughs> รองเท้าเสร็จยายแล้ว
แม่มาเร็วๆพิมพ์ไม่ผ่านอีกแล้วนี่
ยายมาลองดูเร็วๆยาย
ยายเป็นคนที่ชอบใส่รองเท้า
เอ๊ะ
เนี่ยมีเรื่องจะเมาส์
รองเท้ายาย
มีเรื่องมีเรื่องจะเมาส์ค่ะ
เออ
เป็นพิมพ์เป็นคนที่เท้ายาวแต่ไม่ได้ใหญ่แต่เท้ายาวประมาณสามเก้าสี่สิบแล้วเป็นไซส์ที่รองเท้าหาใส่ยากมากรองเท้าสวยๆหาใส่ยากมากแล้วพาแม่ไปซื้อรองเท้าบางวันแม่ก็อยากพาไปซื้อแล้วไปไม่เคยได้เลยคนที่ได้นี่คนนี้ เนี่ยถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวอันนี้พี่จุ๋มส่งมาให้น้องพิมพ์นะ
อันนี้อันนี้ใส่ได้ไหมสีดำ
แต่พิมพ์ใส่ไม่ได้หมดเลย
สีดำก็ใส่ไม่ได้
ใส่สีดำก็ใส่ไม่ได้ แล้วดู
แล้ว
แล้วดูเอ้า แต่ยายน้ำผึ้งก็จะหลวมเนาะแต่ถ้าแม่ใส่สีดำน่าจะโอเคอยู่จะไม่ได้เจนนี่บอกเยอะ
นี่ยายได้
มาแม่อย่าพยายามสิถ้าหลวม <laughs> แม่อย่าพยายามสิถ้ามันหลวมมันก็คือหลวมสิ
เดี๋ยวมันล้มนะยาย
เออ
ก็เวลาเวลา
โอ้ ย
เอ๊
แม่
ไหนเดินสิเดินเดินเดินตั้งกล้องชาลีดูยายน้ำผึ้งสิโอ้
ะ ไหนเดินกลับมาสิเดินกลับมา
อาหารอาหารหน้ามาสิคะ
เย้
เอ๊ะไปเกี่ยวข้าวที่ไหนเหรอ อ้าว ไหนดูคอยลองดูสีดำสิไหนใส่หมวกสิคะใส่หมวกสี
ใส่หมวกด้วยใส่หมวกด้วยค่ะ
อะไรเดินนี่เป็นเป็นเดินนางแบบสิคะเดินเชิญค่ะ
ไปเดินข้างในเลยค่ะ เอ้ยนี่นี่นี่ใส่ตะปูด้วยยาย
วัวไล่ค่ะ
<laughs> เย
เย้อ่าเชิญ้เชิญคาริออก
เย้
ตกลงพิมพ์ไม่ได้อะไรเลยนะคะพิมพ์ได้กล่องนะทีนี้พิมพ์ได้กล่อง
โอเคได้กล่องเราไปดู
ได้กล่องค่ะ
แต่ไม่ทาสี
ไปแล้วน่ะน่ะ โอ๊ยโอ๊ยอ่ะลงนาเลยค่ะ
ไปเกี่ยว
โอ๊ยโอ๊ย
แน่แน่แน่
แท้แด้แด้แด้ไปแล้ว อันไหนจับสีสิคะจับสี
เออ คล่องมากเลยนะคล่องมากเลย
เออคล่องมากเลย
เย้
แท้แด้แด้แด้
แน่แน่ เอ้ย
แท้แด้
อ้าน่าหิว ไหนไหนทำแบบแม่ดูสินะพิมพ์ นะพิมพ์ทำแบบยายดูสิ ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ ไอ้ยะ นี่ นี่ มีคนอิจฉาแล้วหนึ่งอัตรา
เอ้ยเหมือนกัน อร่อยไหม
แล้วยายนี่น่ะเวลาคนทำงานน่ะก็จะมาวุ่นวายไปนอนไปนั่งที่อื่นได้ไหมอะ ออกไปได้แล้ว
ทำเพลงให้ลูกสาวร้องอยากทำอยากให้เขาร้อง คุณแม่ไม่ต้องเลยคุณแม่น่ะสุดสุดยอดมนุษย์แล้วคุณแม่น่ะเกินขอให้แต่เขาร้อง เขาไม่อยากร้องดีแต่เรื่องร้องอะแค่นั่งกระซิบกระซิบก็ได้แล้ว เราคิดมาทั้งสามวันไม่ได้สักกลอนเลย <laughs> น่าสงสาร